สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับมาฝากกันนะครับในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ ก็เป็นชุดที่สามนะครับที่จะลงนะครับในงวดนี้ ก็อาจจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับกับสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า ชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมานะครับมันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสองสูตรเทียบชนนี้นะครับก็จะมีสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ เทียบชนจากสูตรเก่านะครับสูตรใหม่ที่จะเอามาเทียบชนนี้เข้ามาก่อนสองงวดนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่าของงวดที่แล้วลงไว้เทียบชนกับอีกหนึ่งสูตรนะครับ ชนกันที่เลขศูนย์เลขสองเลขสาม แต่รางวัลที่ออก ห้า สี่นะครับ หลักหน่วยล่างคือเลขสี่นะครับ สูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามาเราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อนะครับ ถ้าเรามาดูตัวชนนะครับทั้งสองสูตรสถิติจากงวดที่ออกสามแปด งวดแรกนี้จะชนกันอยู่สองตัว ห้ากับแปดนะครับ เลขแปดนะครับเข้ามา ชนกันสามตัวนะครับแปด หนึ่ง สอง เลขหนึ่งเข้ามา ชนกันสองตัวแปดกับหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเข้ามา ชนกันสี่ตัวหนึ่งศูนย์สามสี่นะครับเลขหนึ่งเข้ามา ชนกันสี่ตัวสี่สามหกเจ็ดนะครับออกสองสามนะครับเลขสามเข้ามา ชนกันเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับรางวัลที่ออกห้าหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเข้ามา ชนกันสี่ตัวศูนย์ เก้า สอง สามนะครับออกห้าศูนย์ เลขศูนย์เข้ามา ชนกันหนึ่ง สอง สี่นะครับออกห้า สี่ เลขสี่เข้ามา อันนี้เป็นสถิตินะครับเป็นอดีตของสูตรนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้เรามาดูสูตรเก่านะครับสูตรเก่าก่อน ของงวดนี้สูตรเก่านะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็น หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสามครั้งนะครับแล้วก็หลักร้อย เลขหน้าครั้งที่สองแล้วก็บวกด้วยหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้านะครับ บวกกันสามครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองเลขห้า หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขสาม เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับสิบแปดบวกเก้าอีกเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกสามเป็นสามสิบห้า ได้เลขห้า ตัวแรกลบหนึ่งนะครับ นี้ลบหนึ่งเหลือสี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ห้าสี่หกเจ็ดแปดนะครับ สิบหก มีนาคม หกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ เรามาดูสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้ย้อนกลับไปได้อีกสองงวดนะครับที่ทำเทียบชนจากงวดจากสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ คร่าวๆนะครับงวดแรกสามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง ได้เลขสองเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ทั้งหมดห้าตัวเหมือนกัน กับรางวัลที่ออกสามแปดนะครับเลขแปดเข้ามา สองห้าแปดหนึ่งสี่นะครับเลขหนึ่งเข้ามา สองห้าแปดหนึ่งสี่นะครับเลขหนึ่งเข้ามา หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามนะครับ เลขหนึ่งเข้ามา สี่เจ็ดศูนย์สามหกนะครับกับรางวัลที่ออกสองสามนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขสาม หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามกับรางวัลที่ออกห้าหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะครับเข้ามา ศูนย์ สาม หก เก้า สอง กับรางวัลที่ออกห้าศูนย์นะครับ เลขศูนย์เข้ามา ของงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดอีกเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งอีกเป็นยี่สิบสองได้เลขสอง เพิ่มไปทีละ สามแต้มนะครับสอง ห้า แปด หนึ่ง สี่กับรางวัลที่ออกห้าสี่ เลขสี่นะครับเข้ามา อันนี้เป็นสถิตินะครับเป็นอดีตของสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ งวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ของงวดนี้นะครับ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าอีกเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกเป็นยี่สิบเก้า ได้เลขเก้า เพิ่มไปทีละสองแต้มนะครับก็จะเป็น สามแต้มนะครับตัวทีก็จะเป็นสอง ห้า แปด หนึ่ง ทั้งหมดห้าตัวนะครับ สิบหก มีนาคมหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักสิบล่างนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลขห้า เลขสี่ไม่มีเลขหกไม่มีนะครับเลขเจ็ดไม่มี มีเลขแปด ชนกันอยู่สองตัวนะครับ ชนกันที่ เลขห้า แล้วก็เลขแปด สิบหก มีนาคมหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ถ้า วัดไปกับสูตรเลือกคู่คี่ก็ เลขแปดนะครับที่เป็นเลขคู่นะครับสูตรเลือกคู่คี่งวดนี้ที่ลงให้หลักหน่วยได้เลขคู่นะครับ จะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ